สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่าน น้องๆหลานๆและ เพื่อนๆรวมถึงกัลยาณมิตร ทุกท่าน วันนี้ก็มาถึงตอน 14 แล้วว่า ปบแบบ นี่ยังไม่ได้เว้นเลยนะเอาเว้นอยู่วันนึง เป็นที่ไม่ได้ลง วันที่ พระราชินี พระองค์ได้เสีย ก็เลย หยุดไว้วันหนึ่ง ก็ ถึงตอนนี้กำลังเข้มข้นแล้วตอนนี้ น่าจะเข้มข้นแล้วเพราะว่า ศิษย์ก็ บอกว่าตั้งใจดู โอ้ดีใจครับ ทำแล้วมีคนตั้งใจดูดีใจมากครับ ดีใจมาก แล้วก็ จะบอกกล่าวอีกสักหน่อยว่านะ คือไม่ต้องไป สนับสนุนอาจารย์ก็ไม่ได้ว่า อะไรมากมายนะว่า ถ้าจะสนับสนุน ก็ อาจารย์ มีสิ่งที่ดีๆมาบอก คือสิ่งที่จะบอกเนี่ยก็มีอะไรครับ วิธีการเลือกซื้อเครื่องมือที่จะใช้งาน ของเราเนี่ย คือบางทีเครื่องมือแต่ละอย่างที่เราใช้ บางทีซื้อมาปุ๊บ อะไร ไปยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยอาทิตย์ไม่ถึง2 อาทิตย์อาทิตย์เดียว ไปแล้ว อันนั้นเพราะนั้น สิ่งที่อาจารย์ใช้อยู่เนี่ย3 ปีแล้ว ไม่ใช่3 ปี <laughs> แล้ว3 ปี5 ปี5 ปีฝ่าแล้ว แล้วบางอย่างก็เกือบ10 ปีเครื่องมือที่อาจารย์ซื้อมานะใช้มาสมุกกำบันมา มันมีแต่ละยี่ห้อแล้วก็ ไม่ต้องแพงไม่ต้องเอาแพงๆ ไม่ต้องเอาแพงหรอกเอาที่ว่า มันใช้แต่ว่ามันมีชื่อนะฮะ มันไม่ต้องมีมันก็มีชื่อของมัน บางทีแต่บางอย่างก็ สมดุลกับราคา ที่ใช้ แต่อย่าไปซื้อเลยแบบ ถูกๆแล้วก็ ภาย3 วันพัง5,000พังเดียครับ เอาอย่างถ้าสนใจปุ๊บ ก็อยู่ใต้ลิงก์ที่อาจารย์บอกนี่แหละ อาจารย์เอาลงมาให้ดูนะเผื่อว่า จะสนอกสนใจเข้ากับใน กับงานของเราเองอย่างเงี้ยมีเยอะอาจารย์ก็มาแนะนำให้อย่างนี้แหละนะ มาแนะนำ ไอ้ที่มาแนะนำเนี่ยบางทีก็สมัยก่อนนะครับไม่ใช่สมัยนี้สมัยก่อน ต้องคอยส่งเครื่องมือไปให้ตลอด นะที่นักไม่ใช่นักเรียนนะเรียกว่าผู้ฝึกอ่ะเราไม่เรียกว่าผู้ฝึก ผู้ฝึกก็จะมาทำงานกับเราเงี้ยมาทำงานในของเขาอ่ะ อาจารย์เครื่องมือใช้อะไรดีมีอะไรบ้างต้องใช้อาจารย์ก็บอกไป แต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อที่ไหนเรื่อยยังไงเอาตอนนี้อาจารย์เอาแล้ว หาของดีๆมาให้บอกมาใช้ เพียงแต่ดูพอดูเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้มันถูกจริตกับเราถูกอะไรอย่างเส้นทวาร เลื่อยทวารเลื่อยแล้วก็ไอ เลื่อยฉลุ มีอะไร อาจารย์ใช้มาหมดพวกเครื่องมือจะแหมมันจะพูดให้ฟังนะเป็นหลัวนะครับที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยเป็นหลัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ขายทีนึง ก็หลายตังค์เหมือนกันหลายไปขายที่หลายของเก่าอ่ะเพราะว่า เป็นหลัวสมัยก่อนเนี่ยซื้อมาแล้วก็ รู้หมดยี่ห้อไหนรู้หมดว่ามันเป็นยังไงบางทีซื้อมา ได้3 วันพังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นก็ของถูก นะครับแต่เดี๋ยวนี้ มันมีของถูกและทนทาน พอสมควร กับงานที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ถ้าสนใจก็ลงไปดูนะครับผลิตภัณฑ์ที่ผม ที่อาจารย์เอาไว้ เอามาติดแท็กเอาไว้นะ กดดูสนใจก็กดติ้งไปเลย เดี๋ยว เขาส่งให้เองนะ นี่อย่างเงี้ยเก็บเงินปลายทาง <laughs> ก็ สนับสนุนกันตรงนี้แหละครับนะ สนับสนุนตรงนี้อาจารย์จะได้มีพลังจิตพลังใจแล้วก็มีเงินซื้อ กาแฟกินบ้าง <laughs> นะครับเอาต่อตอนนี้ก็มีอย่างนี้ เมื่อวานไปถึงที่ว่า นี่ตอนนี้นะ ท่านหลายคนละ ที่ตั้งตารอว่าจะทำตามตัวเลขนี่แหละทำตามตัวเลขที่อาจารย์บอกวันนี้ วันนี้มีอย่างนี้ ที่อาจารย์บอกเมื่อวานเนี่ย ไม้หนา3 หุนกว้าง2 เซน ทำอยู่ในลักษณะเนี้ยก่อน อันหนึ่ง เดี๋ยวจะได้บอกว่า เดี๋ยวจะบอกว่า เพื่ออะไร นี่ วิธีไอ้โต๊ะนี้ทำแล้วนะ โต๊ะนี้ทำแล้ว นี่ฟ้าวางอยู่ในลักษณะเนี้ยนะนี่ ก็คือหมายถึงว่า <coughs> ลักษณะที่ มันจะโค้งจะงอนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็ลงตรงเรียบเลยนะมันตรงเรียบเลยล่ะตรงเรียบเลยล่ะตรงเรียบนะทีนี้ เรื่องของเรือตรงนี้ มันก็ เป็นกระดองหมึก ที่เรามองถ้าของมันถ้ามันของจริงมันใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ถึงขนาดนี้นะ มันจะไม่ถึงขนาดนี้ มันจะตรงไปหมดมันจะตรงไปหมดนะจะตรงไปหมดแต่นี้เราทำ ในลักษณะของรูปของเขา ของรูปของเขานะของรูปของเขาเดี๋ยวดู จะให้ดู ซึ่งเราดูในลักษณะของในรูปของเขาเนี่ย ส่วนตรงกลางเนี่ย นะส่วนตรงกลางเนี่ย มันจะเรียบตรงไปหมดเลยตรงนะ จะตรง มันจะตรงออกไปเลยอย่างเส้นขาวเนี่ย เราจะมาเริ่มโค้งตรงนี้ขึ้น เริ่มโค้งนี้ขึ้นเพราะนั้น ที่อาจารย์ทำเนี่ย มันจะโค้งทั้งหมด เมื่อโค้งทั้งหมดเนี่ย นะ เราจะตัดให้มันตรง สักหน่อยก็ได้นะ จะดัดให้มันตรงขึ้นสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะให้ตรงนิดหน่อย ตัดได้ตรงนิดหน่อย ตรงถึงขนาดนี้เอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว อาจารย์จะทำให้มันเป๊ะๆเลยดีกว่านะเพื่อว่า ให้เข้าใจ เอาตรงแล้วนะ และเส้นตรงแล้ว อาจารย์แก้แล้วแป๊บหนึ่ง นี่ตรงแล้วเส้นตรง เอา ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะ ตรงนี้นะเราถือว่าตรงนี้ตรงแล้ว นะ อย่าลืมนะไม้หนา3 หุน นะ หนาเอา หนา3 หุน3 หุนไม่เอาเดี๋ยว4 มิล4 มิลเดี๋ยวแต้มไหมเดี๋ยวงงอีก4 มิล4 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 มิล <coughs> เอาแก้แล้วแก้แล้ว ไม้หนา4 มิล กว้าง2 เซนตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวจะบอกไปตอนว่าทำไมจะต้องเป็นหนา4 มิล กว้างแค่2 เซนอะไรเพศนี้นะโอเค ต่อไปนะ ต่อไปแล้วก็จะมาติดตั้งไอ้ตัวนี้ ตัวหัวตัวท้าย <coughs> อ้าวมาถึงตอนเนี้ย มาถึงตรงช่วงตรงนี้ละ อย่าต่อไง ต่อหัวเนี่ย ต่อแผ่นท้ายเนี่ยนะ ต่อ ทีนี้ไอ้ต่อแผ่นท้ายเนี่ย เฉพาะไอ้ตัวเนี้ย เฉพาะตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่าตัวนี้ เราจะต้องสร้างลักษณะ ของหน้าโขนก่อน ก็ไอ้ของหน้าแป้นมันก่อน หน้าบันของมันอะ หัว เรือของมันอะทั้งหัวทั้งท้ายเราต้องทำแป้นตัวนี้ก่อน นะเราต้องทำแป้นตัวนี้ก่อน ถ้าอย่างนั้นเราจะขึ้นกระดาน ขึ้นกงแล้วไม่ได้ งง เพราะฉะนั้น ไอ้น้องๆต้องทำตัวนี้ก่อน นะ ทำตัวนี้ก่อนจะติดไหนมันต้องทั้งหัวทั้งท้ายนั่นแหละ มันต้องทำตัวนี้ก่อน นะเอาตัวเนี้ย เอาไอ้ตัวเนี้ยแหละนะทำตัวนี้ก่อนเลย ทำตัวนี้ก่อน ทำตัวนี้ก่อน นะเพื่อว่าอะไร เนี่ยทำตัวนี้เฉพาะตัวเนี้ย หนึ่งตัวแล้วก็หัว อันนี้มันหัวอันนี้มันท้าย มันต้องทำทั้งสองแป้นเนี่ยนะทำทั้งสองแป้นทำให้มันเป็นในลักษณะเป็นแป้นก่อนนะให้มันเป็นแป้นก่อน ยกมาว่าเราจะไอ้ตรงเป็นแป้นเนี่ยเราจะทำยังไง <coughs> การทำ ท้ายเรือเนี่ย นะนี่การทำเรือ เอาท้ายก่อนทีละข้าง นะ ไอ้ตัวนี้แหละตัวที่เราทำแล้วเนี่ยก็มาติดตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ย มันก็คือตัวนี้เนี่ยตัวแล้วตัวเนี้ยติดตรงนี้ ติดอันนี้นะ ไอ้วิธีการติดบากเนี่ยเราอัดก่อนที่เราจะ ไอ้ตัวทำตัวเนี้ย นะตัวเลขมันมีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปคิดอะไร มันตัวเลขมันมีอยู่แล้วตัวเลขนะมันมีอยู่แล้ว ตัวเลขที่ อาจารย์ให้ทำมามันมีอยู่แล้ว เห็นไหมตัวเลขเนี่ยตัวเลขของมันมีอยู่แล้ว ตัวบนเนี่ย ตัวเนี่ยสองตัวเนี่ย ไอ้ตัวล่างนี่คือตัวนี้ตัวเลขของมันนะ ตัวเลขของมันมีอยู่แล้ว ข้างล่างเห็นไหม ล่าง ข้างล่าง เนี่ย มาเนี่ยตัวเลขของมันมีอยู่แล้ว นี่ตัวนี้ตัวเลข1 เมตร 70เอาตามมาตราที่น้องทำนั่นแหละ น้องจะเอามาตรา25หรือ100หรือ130หรือ120มันมีทั้งหมดแล้วแต่เลือกเอา แต่ว่าแต่ที่อาจารย์ทำเนี่ยคือ100 125แต่ไอ้125เนี่ยมันสั้น มันสั้นนิดเดียวนะ สั้นนิดเดียวก็นี่เดี๋ยวว่าให้เขาให้ว่า เอามาตราของอาจารย์นี่มันเป็นตัวอย่างเป็นตัวสังเขป แต่มาตราที่น้องๆทำ จะเอา1:50ก็ได้ ยาวเริ่มเทิมเลยเงี้ยนะจะเป็นเม็ดก็1ต่อเท่าไหร่อ่ะ1ต่อ25 1ต่อ30 1ต่อ50มันมีทั้งนั้นแหละแล้วแต่ความเราต้องการจะเลือกเอาความยาวเพราะตัวนี้ตัวเลขมันมีอยู่แล้ว เอาตามตัวเลข เป๊ะรับรองว่าเป๊ะ ทั้งหมดตัวนี้ความกว้างของมัน4 เมตร 20ข้างบนนี้ตัวเนี้ย นะ เนี่ย4 เมตร 20ปั๊บมันอยู่ตรงนี้เนี่ย20นะส่วนไอ้6 เมตร 90ก็คือความกว้างของเรือ ของเรือเนี่ยเท่ากันความกว้างของเรือมันเท่ากันเพราะมันนี่มันคือตัวหนึ่ง ตัวท้ายเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตัวเลขเดี๋ยวเพราะมันเป็นออกมาแล้ว อันเนี้ยคือ4 เมตร 20 4 เมตร 20มันมาตรงไหนวะเอางงใช่ไหมงงแล้วมันยังมายังไง นี่4 เมตร 20แล้วดึงลากไปเลยมันอยู่ไปตรงไหน นี่ตัวนี้เห็นไหม นี่ตัวนี้ แสดงว่านี่มันใหญ่ตัวนี้ เนี่ยเมตร 20โอเคนะรู้เรื่องนะตอนนี้เวลาเราจะใส่ เราทำตัวนี้ก่อน ทำตัวนี้ก่อน ทำให้เรียบร้อยเลย ทีละข้างเอาใจเย็นทีละข้าง <laughs> ทีละข้าง นะ นี่ ตัวเนี้ย อยู่อย่างนี้ ทีนี้ไอ้พอเราติดปุ๊บนี่ก็คือรูปร่างของ กระดูกงู กระดูกงูนะกระดูกงูอยู่ข้างล่างนี่ตรงนี้ต้องไม่ต้องใส่เดี๋ยวเรารู้แล้วไอ้ตรงล่างนี่เป็นกระดูกงูกันอันนี้นะ เป็นว่าตรงนี้ นี่คือกระดูกงูตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ จะมองไปมายันถึงนี่มัน ทีนี้มันก็จะมองมายันถึงแค่ตรงนี้นะสุดละ โอเค นี่เรียกว่าติดตรงนี้วิธีการติดอะนะวิธีการติดอะ วิธีการติดตัวเนี้ย ก็ติดในลักษณะเนี้ย นะเนี่ย ผ่าตรงนี้ก็ไป ตัวนี้ เอาตัวนี้ขึ้นไปที่มันอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ผ่าให้มันเป็นอยู่ตรงนี้รูปร่างมันนี้ รูปร่างตรงนี้ ก็ค่อยยิงน็อตใส่กาวมาใส่กาวมาแล้วก็ยิงน็อตมาจากยิงน็อตมันต้องยำปูนี่แหละปูเล็กๆปูเข็มนะยิงครับมันก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะออกมาในลักษณะรูปร่างมันจะออกมาอย่างนี้ เนี่ย นะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ย เรายัดเข้ามาตรงนี้แล้ว เราจะต้องทำไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยอาจารย์ถ่ายสดๆไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ยไม่ได้ตัดต่อขี้เกียจตัดต่อละอ้าว เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย หาไม้มาเลย เนี่ยยันตรงนี้ปั๊บ ปึ๊ดตรงนี้เนี่ยนะ จะมาตัวนี้ตัวนี้ตันหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ตีโค้งให้ดีแล้วมาปะชึบกันตรงนี้นะ ปะชึบกันตรงนี้ เนี่ยนี่แหละ เขาเรียกว่าหมอนยึด ยึดหัวยึดท้ายเนี่ยยึด เพราะไอ้ตรงนี้มันไม่มีช่องแล้ว ช่องนั้นมันตันหมด นะมันตันหมดมันตันยังไงมันตันดูดิเห็นไหมมันตันยังไง เห็นไหม มันตันเนี่ยมันตันหมดเลยเนี่ยมันตันหมด หัวกระท้าย ท้ายนี่ก็ตัน ตรงนี้ก็ตัน ตันหมดแหละ มาดูดิเนี่ยมันก็ตันไหม มันก็ตันเดี๋ยวก็ว่าทีหนึ่ง แสดงว่า เราจะทำตรงนี้ ก็ชื่อช่วงตรงนี้ ช่วงตรงนี้ ไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะนั้นเราต้องทำเป็นแผง เป็นแผง เราก็ต้องทำเป็นแผงให้มัน นั่นไปเลย เดี๋ยว นะดูดิ เป็นแผงให้มันอยู่ช่วง ตรงกลางนี้ ตรงนี้ อันเนี้ยอยู่ตรงนี้ พอเข้าใจไหมเนี่ยพอ น้องๆพอเข้าใจไหมเนี่ยตัวเนี้ยเอาตั้งเป๊ะตรงนี้เลย มาตั้งนี่ขวาง แล้วทีนี้ไอ้ไม้ตัวนี้ไม้ที่มันกระดูกงูเนี่ยมันก็จะแล่นมาอันเดียวนะ มันจะเรียกว่ากระดูกงูหรือเอาละเรียกกระดูกงูก็แล้วกันเนี่ยไอ้ตัวนี้คือตัวนี้ คุณน้องยังงง ไอ้ตัวเนี้ย มันก็คือตัวนี้ เนี่ยกระดูกงูตัวเนี้ยมันก็คือตัวนี้ไงวิ่งไปด้วย ที่เราตีไว้4 มิลน่ะ4 มิลน่ะ2 เซนอันนี้เนี่ยสี่อันตัวเนี้ย อันตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ความหนา4 เซน4 มิล ความหนาความฟ้าง2 เซนไอ้ตัวนี้แหละวิ่งไปนี่ตัวเนี้ย เราจะยึดที่โต๊ะก่อน ทำอย่างนี้ทั้งหัวและท้าย ติดกันไปอย่างนี้ ยึด ไอเนี้ยคือพูดง่ายๆว่าไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นไม้ ยึดหมอนยึด นะ พี่น้องก็เอาไอ้ กาว หยอดตึ๊บกันไปเนี่ยก่อนหยอด ใช่ไหมแล้วก็เอาตะปูยิง เนี่ยตะปูยิง ยิงกี่ช่วงกันแล้วแต่ ตัวนี้ประสานก็ตรงนี้ก็ได้ ยิงปุ๊บเนี่ย ยิงโอเครู้เรื่องตรงนี้ ก็แล้วแต่ มันก็จะแน่นปึ๊กไปเลยเดี๋ยวค่อยวางกงเดี๋ยวค่อยวางกงเดี๋ยววางกงนะเดี๋ยวค่อยวางวันนี้ไปทันไว้23แล้วนาที <laughs> ให้มันเหมือนกันทั้งหัวทั้งท้ายนะให้หัวทั้งท้ายเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตัวเลข อาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตัวเลขตรงนี้ นะเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้ใส่ตัวเลขตรงนี้ ตัวนี้นะ เดี๋ยวใส่ตัวเลขตรงนี้ แต่ความจริงมันก็ไม่ต้องนะ ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวมันเพราะว่าตัวเลขมันข้างเดียวกัน มันอย่างเดียวกันยกเว้นตัวนี้ตัวท้ายเนี่ยยังไม่มีตัวเลขเดี๋ยวอาจารย์ใส่ให้ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไออยากจะเอาอีกสักหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลยไอ้ตัวนี้น่ะสำคัญมากตัวนี้ ทำไมเส้น ไอ้เส้นตัวนี้ เดี๋ยวไอ้น้องว่าทำไมไอ้เส้นตัวนี้มันมี เส้นตรงนี้มันมีแต่ทำไมไอ้เส้นตรงนี้ไม่มีอ้าวลืมไป <laughs> หมายว่าอาจารย์ลืมที่กลางคืนจะนอนแล้วอาจารย์ทำก่อนก็มีเส้นไปเงี้ยปั๊บตัวนี้ นะเนี่ย นะ ก็มีเส้นตัวนี้ไอ้นี่เส้นท้ายไอ้นี่เส้นตรงหัวมันก็วิ่งมันก็ยังวิ่งไปอย่างเงี้ยเพราะนั้นไอ้ เดี๋ยวไอ้กระดองหมึกเนี่ยเราก็จะทำมายันตรงนี้ ก่อน แต่ก่อนที่เราจะทำกระดานหมึกมาถึงตรงช่วงเนี้ย มันจะต้อง ทำไอ้ตัวนี้ให้เสร็จ ต้องทำตัวนี้ให้เสร็จเลย ทั้งสองหัวต้อง ทำตรงนี้ให้เสร็จ ทั้งหัวทั้งท้าย ทั้งหัวทั้งท้ายแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีการ สร้างกรง เพื่อจะมาปะมาตรงเนี้ย เราจะเอากรงสำเร็จรูป เราจะเอากรงสำเร็จรูป หรือ จะเอากรง กระสวย ถ้ากรงกระสวย มันก็ ง่ายสำหรับน้องๆก็ง่าย แต่ถ้าจะเอากรงสำเร็จรูปอันนี้ต้องวาด มาจากในรูปแบบที่อาจารย์ทำให้นี่ มาวาดให้มันได้กันเพราะการวาดเนี่ยต้องดึงเส้นมาแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ถ้าเอากรง แบบกระสวยคือ เอาลงเข้าไปทาบแล้วก็ค่อยวาดตามตัวหนึ่ง ตัวสองวาดตามตัวหนึ่ง ตัวที่สามวาดตัวตามตัวที่สอง ตัวที่สี่วาดตามตัวที่สาม ตัวที่ห้าวาดตามตัวที่สี่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ว่าไล่ไปจึงเรียกว่าการถีบกงถีบกงไม่พูดมันหยาบไป ผลักกันนะผลักกง <laughs> ผลักกงผลักกงให้มันได้เส้นระนาบ เขาเรียกก็ได้ช่องไฟ ได้ช่องไฟให้มันพอดีกัน อันนี้พอเข้าใจเดี๋ยวเอายิ่งทำยิ่งสนุกนะแต่ก็ อาจารย์ก็จะมีบอกว่า เอา ทิ้งท้ายหน่อย อาจารย์จะทำ ไอคลิปพวกที่สำหรับ ไอตัวนี้ ตัว เรียกว่าใครจะซื้อไปแล้วประกอบทำได้เลย ประกอบทำได้เลยตามตัวเลขตาม ไปตามตัวเลขอ่ะ ตามใน กระดาษที่เราปริ้น เอาไอ้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เข้าไปจ้างเขาปริ้นออกมาได้เลยเป็นรูปกระดาษจะเอาเรืออะไรอาจารย์จะใส่ประมาณ10 ลำเป็นเรือของไอ้เนี่ย tugboat นะเรือ tugboat เรือลากจูงเรือสำเภา แล้วก็เรือใบยอช 10 ลำ 10 ลำ 10 ลำ น้องๆจะเอาไปทำอะไรไอ้ตรงนี้ทำอะไรทำเล่นทำอะไรได้หมดอาจารย์จะเอาของจริงลงไปเลยไง ปลายของจริงฟังอะไร4 เมตร 3 เมตร 2 เมตรอะไรอาจารย์ก็เอาใส่ลงไปนี้แล้วก็ทำไม่ต้องไปออก มันสมองคิดว่าจะไอ้ตรงนั้นฟังอะไรไม่ต้องเอาเนี่ยไปร้านปริ้นเลยหรือมีเครื่องปริ้นเองแล้วก็ปริ้นมาเลยปริ้นมาออกมาปริ้นออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นกระดาษที่ว่าปะกับไม้เลยเอาไม้ไปปะแล้วก็ประกอบไปได้ตัวเรือเลยมีประมาณอาจารย์จะทำไว้ประมาณ10 บาท10 แบบ 10 แบบขายให้ถูกๆ ขายไม่กี่ตังค์หรอกอย่านะเอาแต่ใส่ค่าไอ้ค่าแฟลชไดรฟ์มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะค่าแฟลชไดรฟ์มันต้องมีอยู่แล้ว และขายถูกๆขายถูก ถือโอกาสขายของด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆเลย ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ